จุดสาธิตการผลิตลูกปลาวัยอ่อนด้วยชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ Mobile hatchery โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเชียงราย กรมประมง ทรัพยากรสัตว์น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญยิ่งต่อสิ่งมีชีวิต มนุษย์จับสัตว์น้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์และบริโภคอย่างมาก เนื่องจากอาหารเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิต หลักการบริหารจัดการทรัพยากรประมงคือ การมีส่วนรวมของชุมชน เสริมสร้างให้คนในชุมชนเกิดความคิด ความเข้าใจ และตระหนัก ว่าทรัพยากรประมงเป็นของชุมชน ชุมชนต้องเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการทรัพยากรประมง ปัจจุบันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชนประมงท้องถิ่น และประชาชนทั่วไปในพื้นที่จังหวัดเชียงราย มีความสนใจด้านการเพาะพันธุ์ปลาเพิ่มมากขึ้น โดยที่ผ่านมามีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชนประมงท้องถิ่น และประชาชนทั่วไป มาอบรมและศึกษาดูงาน การเพาะพันธุ์ปลาที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเชียงรายเป็นจำนวนมาก และมีหลายชุมชนได้ขอความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ เพื่อเข้าไปส่งเสริมถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตลูกปลาวัยอ่อนด้วยชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ ในพื้นที่แหล่งน้ำของแต่ละชุมชน แต่เนื่องจากบุคลากรของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเชียงราย มีจำนวนไม่เพียงพอและมีภารกิจที่ได้รับมอบหมาย จากกรมประมงให้ดำเนินการหลายโครงการ จึงไม่สามารถออกพื้นที่เพื่อไปส่งเสริมถ่ายทอดองค์ความรู้ยังชุมชนได้อย่างทั่วถึง ดังนั้น ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเชียงราย จึงหาแนวทางพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยสร้างจุดสาธิตการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตลูกปลาวัยอ่อน ด้วยชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ ภายในศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเชียงราย เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการผลิตลูกปลาวัยอ่อนด้วยชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชนประมงท้องถิ่น และประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้ามาศึกษารูปแบบ และวิธีดำเนินงาน รวมถึงนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีไปปรับใช้และปฏิบัติในพื้นที่ของตนเอง หรือชุมชนได้จริง การจัดทำจุดสาธิตการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการผลิตลูกปลาวัยอ่อนด้วยชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ Mobile hatchery โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจเข้ามาศึกษาดูงานและนำองค์ความรู้ไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง หรือพื้นที่แหล่งน้ำของชุมชนได้จริง ข้อดีของชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ คือใช้งบประมาณไม่มาก ถอดหรือประกอบได้ง่าย เคลื่อนย้าย สะดวก สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบวัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ ชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่หนึ่งชุด มีศักยภาพในการผลิตลูกปลาวัยอ่อนได้ไม่น้อยกว่า สามแสน ตัวต่อครั้ง ต่อชุดถังฟักไข่ปลา หก ถัง เหมาะสำหรับการเพาะพันธุ์ปลาประเภทไข่ครึ่งจมครึ่งลอย และไข่ประเภทจมติดวัสดุ เช่น ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลากาดำ ปลาสวาย และปลาแก้มช้ำ นอกจากนี้ยังสามารถพัฒนาต่อยอดโดยนำลูกปลาวัยอ่อนไปอนุบาลต่อในบ่อดิน ให้ได้ขนาด สามถึงห้า เซนติเมตร เกษตรกรหรือชุมชนสามารถจำหน่ายพันธุ์ปลาให้ผู้ที่สนใจเพื่อสร้างรายได้หรือเลี้ยงเป็นอาชีพเสริม ส่วนประกอบหลักสำคัญของชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ หนึ่ง ถังเพาะพันธุ์ ความจุปริมาตรน้ำ สองร้อยถึงสี่ร้อย ลิตร หนึ่ง ถัง สอง ถังฟักไข่ปลา ความจุปริมาตรน้ำ สองร้อยถึงสามร้อย ลิตร สี่ถึงหก ถัง สาม ระบบท่อน้ำส่งไข่ปลา ใช้ท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้ว ส่งไข่ปลาจากถังเพาะพันธุ์ ไปยังถังฟักไข่ปลา และมีระบบระบายน้ำทิ้ง สี่ ระบบให้อากาศ ใช้เครื่องเติมอากาศ แอร์ปั๊ม มีสายลมและหัวทราย ใส่ในถังฟักไข่ปลา ถังละ สองถึงสาม หัว ห้า ชุดผ้ากรองตาถี่ เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่ปลาและลูกปลาไหลออกจากระบบเพาะฟัก หก ระบบส่งน้ำ ใช้ไดเวอร์แบบจุ่ม ขนาด หนึ่งถึงสอง นิ้ว และสายยาง ขนาด หนึ่ง นิ้ว เชื่อมต่อเข้าระบบชุดเพาะฟัก เจ็ด ยาสารเคมี และอุปกรณ์สำหรับเพาะพันธุ์ปลา ได้แก่ ฮอร์โมนสังเคราะห์ ยาเสริมฤทธิ์ น้ำกลั่น เข็มฉีดยา กระบอกฉีดยา โก่งบดยา ตาชั่ง และบีกเกอร์ จะใช้แม่พันธุ์ปลาในการเพาะพันธุ์จำนวน สามถึงห้า กิโลกรัมต่อครั้ง โดยต้นทุนในการจัดทำประมาณ สองหมื่นถึงห้าหมื่น บาทต่อชุด ขั้นตอนและวิธีการ หนึ่ง ประกอบชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ โดยปรับพื้นที่ให้ราบเรียบ ติดตั้งชุดเพาะพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ใกล้บริเวณบ่อปลาหรือแหล่งน้ำที่จะทำการปล่อยลูกพันธุ์ปลา ติดตั้งระบบน้ำโดยสูบน้ำจากบ่อปลาหรือแหล่งน้ำเข้าระบบ สอง คัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ปลาที่มีความพร้อมผสมพันธุ์วางไข่ นำมาฉีดกระตุ้นด้วยฮอร์โมนตามหลักวิชาการ แล้วนำไปพักในถังเพาะพันธุ์ เปิดระบบน้ำกระตุ้น สาม ประกอบชุดกล้วยเหล็กและผ้ากรองตาถี่ในถังฟักไข่ เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่และลูกปลาไหลออกจากระบบเพาะฟัก สี่ หลังจากฉีดกระตุ้นด้วยฮอร์โมน หกถึงแปด ชั่วโมง พ่อแม่พันธุ์ปลาเริ่มผสมพันธุ์วางไข่ เปิดระบบให้อากาศเบาๆ และหมั่นถูทำความสะอาดผ้ากรอง ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำล้นกลวยฟักไข่ปลา ห้า เมื่อพ่อแม่พันธุ์ปลาผสมพันธุ์วางไข่หมดแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นทำการย้ายพ่อแม่พันธุ์ปลาออกจากระบบ หก หลังจากพ่อแม่พันธุ์ปลาผสมพันธุ์วางไข่ สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมง ลูกปลาเริ่มฟักเป็นตัว ให้เบาระบบน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำล้นกลวยฟักไข่ปลา และหมั่นถูทำความสะอาดผ้ากรอง ทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เจ็ด เมื่อลูกปลาอายุได้ สอง วัน ถุงไข่แดงยุบ เริ่มกินอาหารได้ จากนั้นทำการปล่อยลงแหล่งน้ำ หรืออนุบาลต่อในบ่อดิน เพื่อให้ได้ขนาดที่ต้องการ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเชียงราย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ศูนย์ ห้า หรือทางเฟซบุ๊กศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเชียงรายได้เลยค่ะ